เราจะอยู่กันที่วัดอุโมงค์จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะ ไปให้อาหารปลาให้อาหารนก ที่วัดนี้เขาก็จะมี บริการ ให้อาหารปลาอาหารนกก็จะมี จำหน่ายอาหารปลา อาหารนกถุงละ10 บาทนะครับ อันนี้ถุงเท่าไหร่คะ10 บาทอ๋อเอา4 ถุงค่ะ ถุงละ10 บาท
สี่ถุง
4 ถุง
แต่พอดีสีงมตบ
อืม ไม่แปลก็หา ไม่เจอ
4 ถุง ได้มาแล้ว อ่ะ เอาไป คนละ2 ถุง ให้อาหารปลา อาหารนกกันดีกว่า
เดี๋ยว พอน้ำนี่หรอเขียวๆนั่นน่ะ
น้ำมันเขียวเขียวนะ
เออแล้วนะพอนะที่เอาเข้านี่เขียวหมดอ่ะ นี่ขนาดมันเป็นอะไรน่ะ
มันน้ำมัน
อาหารปลากับอาหารนกเนี่ย
นึกว่าจะลึกนึกว่าลึกเลยเขียว
มีทั้งคู่
แต่น้ำที่ออกมาจากตรงนี้ก็ยังเขียวเลยอะ ตะไคร่น้ำปะ
บอกเขาเอาจบ เออเลย
ให้อาหารนกก่อน โยนไว้มันเลย
ด้วย
ให้อาหารปลาบ้าง เหมือนจะมีเต่านะเนี่ย
มีหมด
นั่นไง นั่นไงเต่า
เอาให้ตัวเขากินในตัวเขาต้องเอาตัวให้แม่นะเนี่ย
นี่มีเต่า
แม่กินตัวทางมาให้นะ
นี่ไงก็เต่า
เดี๋ยวพูดมาเอา พูดเข้าให้ตัวเขา ตัวเขาไปถึงนั่นน่ะ
ปลา
ทันไหมไอเต่าตัวน้อย ทันไหมได้อ้ำไหม เออ
เต่ามา
ปลาดุกจำนวนอ่ะ
เต่าแม่เต่าหรือตะภาพ
ไหน
เต่า
นั่นไงทางงกหัวน่ะ
เต่าเต่า
หัวสีแดงๆอ่ะ
เต่ากะจะตะขาบ
นก มาเพียบเลย
ให้อาหารไม่พอหรอกอย่างเงี้ย
ต้องเป็นกระสอบเนาะเดี๋ยวถูกหวยงวดหน้านี่ต้องเอาเป็นกระสอบ
มีบนนกเหรอ
โอ้มันอะ เพราะว่า ถ้าถูกหวยเขาก่อนเอากระสอบ
มากันใหญ่เลย
ว้าแม่มันเยอะไปแล้วอ่ะ
<laughs> เริ่มเยอะ ให้อาหารปลาบ้างสิ <laughs>
ว่าไปเลยมันเนี่ยอย่างนี้ลงมา
นี่มันกระพือใส่ย่อแม่
มันก็อะไรกันมัน
สวัสดีเจ้าตัวน้อย เอ้าไปไหนซะแล้ว กินกันให้ว่อนเลย นกพิราบสีสวยเนี่ย ดู ความสวยงามของ วัดนี้เพราะเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันต่อ จุดแรกมาไว้ให้อาหารปลาก่อนนะครับ ขอทางหน่อยนะ โอ้มันมีข้างในนี่อีก โห กว้างเหมือนกันนะเนี่ย น้ำเขียวมากเลยอะ สุดยอดเลย ลองมาเที่ยวดูนะครับวัดอุโมงค์ มาทำบุญทั้งทีก็ต้องทำให้ครบ โอ้โห อยู่ข้างบนนี้กันเต็มเลย
ได้แต่กินอย่างเดียวเลยเราอ่ะ
อาหารหมดแล้วแยกย้ายแล้วเหรอ
เออกินเสร็จแล้วไงกินเสร็จแยกย้ายไงไม่เหลือเลยเนี่ย
จำไม่ผิดตรงนี้น่าจะเป็นต้นสาระนะ ดูจากดอกแล้วก็ลำต้น ต้นสาระ
ว้ายแม่มันโกรธแม่อะ
ดอกจะสวย
อันนี้ต้นสาระมันก็
คล้ายๆดอกบัว ใช่ นี่ต้นสาระ
อันนี้นะเพนว่าเป็นยานะ เป็นยา